สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมไปชมคาเฟ่นะแต่ก็ไม่เคยทำคลิปอะไรที่เกี่ยวกับรีวิวคาเฟ่ก็ถือว่าที่นี่ก็จะเป็นประเดิมการ ทำการบ้านของต่ายแบบว่า ถ่ายคลิป ถ่ายสถานที่นั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็คือแบบว่าจะไปแต่เฉพาะสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 1 ธันวาคมนะท่านผู้ชม อุณหภูมิตอนนี้เย็นเยือกเลย25 องศา เนี่ยนะ 25 องศา เวลา 7 นาฬิกาตรง ตอนนี้ตัวต่ายก็อยู่ที่ ถนนเฉลิมพระเกียรติร9นะ อยู่ปั๊มน้ำมันเชลนะท่านผู้ชม ในการออกเดินทางต่ายคิดว่าทุกคนก็คงรู้การใช้วิธี Google Map เนาะ ว่าใช้กันยังไงอะไรเงี้ย อันนี้ก็ เข้าไปที่เพจของร้านเขานะ แล้วก็ปักหมุด พอเสร็จแล้วก็ มันก็จะขึ้นเส้นทางมานะ แต่อันนี้มันบอกว่าให้เราไปออกศรีนครินทร์เนาะ แต่ต่ายว่าต่ายจะไปออกเส้นบางนา เพราะว่านี่มันก็ต้องวิ่งออกเส้นบางนาตราดเหมือนกัน อาจจะแวะเซเว่นแถวบ้านก่อน แล้วฉันก็เป็นอะไรก็ไม่รู้นะ ขยันเข้าห้องน้ำจังเลย ถนนเส้นนี้ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะ ถ้าตรงไปข้างหน้ามันก็จะไปทางแพร่กษานะ แต่ถ้าเกิดแบบว่าเขาเรียกว่า ถ้าใครๆรู้จักก็คือแบบถนนที่มี มูลนิธิกตัญญูอะ แต่ถ้าเกิดไปฝั่งโน้นก็จะไปทางถนนกิ่งแก้วไปสนามบินสุวรรณภูมินะท่านผู้ชม แล้วมันจะมีแยกที่ขึ้นสะพาน แล้วก็เราก็เลี้ยวซ้ายก็จะถึง คาเฟ่เลอทาน่าเลยเนาะ ที่นี่เห็นเขาบอกว่ามัน มีแบบว่าทำเป็นโรงแรมด้วย แล้วก็เป็นคาเฟ่ด้วย เป็นร้านอาหารด้วย เขาโฆษณาไว้ว่าเปิด 24 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ 8:40 แล้วนะ แวะนั่นแวะนี่ออกจากบ้านเติมลมยางแวะเซเว่นเข้าห้องน้ำที่ปั๊ม เดี๋ยวแยกหน้าเนี้ยก็ถึงละ ซอยไหนวะซอยไหนวะ Sorry sorry โอ้ยเหี้ย ขับรถเลย ไม่น่าจะเลยนะ ไม่ใช่อันนี้นะ ตรงไป50 เมตรซ้ายมือ มีรถรับส่ง พอขับรถเข้ามาจอดปุ๊บ ต่ายก็ชะเง้อหันหลัง เขาก็มีแบบว่ารถกอล์ฟมาแบบว่าขับด้อมๆมองๆอะไรอย่างงี้นะ พอลงจากรถปุ๊บเขาก็แบบ รอรับเลยอะไรเงี้ย ตรงบริเวณจอดรถจะมีจุดตรงนี้ แล้วก็มีจุดข้างหน้าฝั่งนู้นนะ มี2ฝั่ง ถ้าฝั่งตรงนี้ที่เอารถมาจอดมันจะค่อนข้างใกล้ ร้านอาหารนะ แต่ถ้าเกิดฝั่งนู้นก็เดินไกลอยู่พอสมควร ช่วงเวลาตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาแบบ ยังไม่เที่ยงอย่างเงี้ย มันก็ยังปลอดภัยมั้ง แต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนก็ดูเปี่ยวเหมือนกันนะ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นแบบโซนหลังร้านอย่างเงี้ยนะ เขาจะมีหลายโซนมากเลย มีแบบ เกิน5โซนอ่ะ อันนี้เราก็เดินขึ้นบันไดไปบริเวณชั้น2 ทางเดินขึ้นบันไดค่อนข้างที่จะชันนิดนึงนะ ส่วนใหญ่ตอนนี้ถ้าเกิดว่า ใครมารับประทานอาหารเขาก็จะนั่งโซนข้างล่างกัน แต่ไม่ค่อยเห็นมีใครนั่งบริเวณด้านในห้องแอร์นะ เพราะแบบคงกลัวติดโควิดมั้งก็เลยนั่งบริเวณด้านนอกกันที่แบบว่าอากาศ ลมโกรกอะไรอย่างเงี้ย ระบายอากาศดี ชั้น2ตรงนี้ก็เป็นจุดที่น่าถ่ายรูปนะ พื้นกระจกแล้วก็ได้วิว เก๋ๆอย่างเงี้ย ถ้าตอนกลางคืนก็คงจะไฟน่าจะเปิดแบบสวยน่าดู เขาก็มีแบบ ห้องคาราโอเกะด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่รู้ว่าคิดค่าบริการอะไรยังไงนะ ร้านอาหารที่นี่ราคาจะค่อนข้าง สูงพอสมควรอย่างแบบเมนูที่ราคาถูกสุดๆก็100ต้นๆ อย่างถ้าเป็นพวกขนมอย่างเงี้ยก็ปาไปแบบเกือบๆ200บาทแล้วนะ ยังไม่รวมค่า service charge ชั้นนี้ก็จะเป็นชั้น3นะ ร้านอาหารกว้างใหญ่ไพศาลมาก ด้านหน้าก็เหมือนจะเป็นชั้น4 เคยมาที่นี่ล่าสุดเมื่อตอนโควิด ไอ้นี่แรกๆอะระบาดแรกๆประมาณ2ปีก่อน บริเวณตรงนี้ยังไม่มีนะ มีแต่แบบว่าโซนโรงแรมแล้วก็ร้านอาหารอยู่ด้านใต้โรงแรมแค่นั้นนะ ผ่านมา2ปี เจ้าของร้านแบบว่าบริหารร้านแบบ ไปไกลมากอะโหมีแบบ บริเวณอาคาร รับลูกค้าเยอะขึ้นกว่าเดิมนะ สถานที่จอดรถ กว้างขวางมากขึ้นกว่าเดิม 2-3 เท่าอย่างเงี้ย ก็ขึ้นมาเดินเล่นนะ เขาก็ไม่ดีนะไม่มีใครว่าเราเราเดินขึ้นมาเดินเล่น ส่วนเมนูอาหารเราก็ใช้มือถือสแกนเมนูนะ เพื่อลดการสัมผัสเมนูอาหาร เวลาเราจะ สั่งอาหารเราก็เรียกพนักงานมารับออเดอร์นะ อันนี้ก็สั่งเป็นเมนู จำได้ว่าชื่อ toast นำหน้า toast ผลไม้อะไรสักอย่าง แล้วก็ตามด้วยชาเขียว เป็นคนชอบชาเขียวนะ แล้วก็มีเค้ก น่าจะเป็นเค้กบราวนี่มั้ง ช่วงระหว่างที่นั่งกินขนมก็ ก่อนหน้านี้ก็แบบถ่ายคลิปเก๋ๆลงตอกติ๊กนะ 1 2 3 ปลาฉลามขึ้นบก 4 5 6 จิ้งจกยัดไส้ 8 9 10 ช้อนงับเค้กทันใด 11 12 13 14 ซดน้ำกินทีเข้าไป สดชื่น บรรลือสุดๆ ในคลิป TikTok มันมีเพลงค่อนข้างที่จะมีลิขสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ย ก็เลย ดูดเสียงออกหมดนะฮะ เราก็กินไปเคี้ยวตุยๆไป มันก็เป็นธรรมชาติของทุกคนนะ เล่นมือถือไถๆถูๆ ปัดๆ พัดๆ พอจะเดินเข้าห้องน้ำก็หาห้องน้ำไม่เจอนะ เพราะแบบไม่เคยมานั่งบริเวณนี้นะ มาครั้งแรก เราก็เดินไปถามแม่บ้าน เขาบอกว่าห้องน้ำฝั่งนี้ทำความสะอาดอยู่ เขาบอกให้ไปเข้าฝั่งโซนร้าน เราก็ถามว่าโซนร้านอยู่ตรงไหน เขาเรียกต่ายว่าแบบคุณผู้หญิง โอ้โห ฟังแล้วแบบปลื้มปิ่มอะ เหมือนฟีลเราไปโรงพยาบาลเอกชนแล้วมีแบบ พนักงานมา service เราเรียกว่าคุณผู้หญิงคะเชิญทางนี้ค่ะ โอ้โห บริการแบบพูดเพราะ ฟังแล้วแบบ ชอบเลย ในร้านไม่มีคนนั่งเลยนะ แทนที่เราจะเข้าไปนั่งนะ คิดยังไงไปนั่งข้างนอกก็ไม่รู้นะ ร้อนๆนะ อันนี้ก็จะเป็นโซนบรรยากาศแบบว่าให้เด็ก มาเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ย มาเล่นแบบสไลเดอร์อย่างเงี้ยเนาะ เขามีหลายโซนมาก นี่คือเดินแบบ เดิน1วันน่าจะเดินทั่วนะ แต่คือนี่ก็ไม่ได้มีเวลาเยอะนะ ก็เดินแบบลวกๆ ด้านหน้านี้ฝั่งซ้ายก็จะเป็นโรงแรมนะ ราคาเรทไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ ส่วนโซนด้านหน้าเขาก็ยังก่อสร้างยังไม่เสร็จนะ ก็มีแบบเสร็จแล้วเป็นบางโซนอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็รับประทานขนมอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วขนมอร่อยมาก ราคาโหดใช้ได้ก็ คิดเงินมาทีก็เหยียบๆ 800-900 บาทรวม service charge เงี้ยนะ แต่ถ้าแบบว่าเราเดินออกมาแล้วเราจอดรถไกลอย่างเงี้ยเขาก็จะมีเบอร์โทรนะให้เราแบบกดโทร เราก็โทรแบบไปเรียกให้เขาส่งได้อย่างเงี้ยแต่อันนี้แบบคือไม่ได้จอดรถ ไกลจากร้านอาหารเท่าไรนะเราก็เดินเอาก็ได้ ดูก็ ถามว่าดู เวลาตอนนี้มันเปลี่ยวไหมมันก็ค่อนข้างที่จะเงียบๆเนาะ ถ้าเป็นเวลากลางคืนน่าจะเปลี่ยวมากนะ ก็ ระวังทรัพย์สิน ของมีค่าอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปเดินโชว์โอ้อวด มันก็น่ากลัวอยู่นะ คงไม่มีอะไรหรอกเราคิดมากไปเอง ในคลิปนี้ก็มารีวิวสถานที่แห่งนี้นะก็เป็นสถานที่ที่ชิคๆชิลๆถ่ายรูปสวยๆและก็เปิด 24 ชั่วโมงจ้า